อะไรลิงฮัลโหล มาตานี้เราก็จะเล่น Nakroth counter ลิงนะผม Nakroth เป็นตัวที่เคาน์เตอร์ลิงได้นะแต่ต้องออกของที่จะออกกึ่งแทงหน่อยโอ้โหฟอร์เรนปา เดี๋ยวเจมเจอยอนมา3เกมอยู่ฝั่งกู3เกมแพ้3เกมเฮียกูเจออีกแล้วเฮ้ยนี่6-70 ดาวนะมึงเล่นอะไรของมึงกันวะ ไม่ไหวอะนะกูเหนื่อยกูท้อ
Welcome to Arena of Valor.
เจอแฮกไม่พอเจอทีมตัว เองกึ๋มอีก
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
ตามเมื่อกี้ยอนออกถุงมือชิ้นแรกถุงมือคิ ตามด้วยดาบคีและตามด้วยดูดเลือด
Prepare to engage.
05กูหมดความอดทน ได้มาดูกันตอนนี้โอ้โหแต่ลิงถ้าลิงเอาเอคิวมาเจมอาจจะตายแบบหลายทีหน่อย ต้องเปลี่ยนนะผม
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
รอบที่แล้วคาเฟ่อูคาเฟ่เล่นอย่างดีเลยเล่น
行け、アレ。
ตัวอะไรวะเล่นกลาง เล่นดีจัดเนี่ยโดนละโดนกดละข้างบน
次元。
รอบที่แล้วตูน คาเฟนี่เขาเล่นเป็นเมดกลางเล่นดีอ่ะดีเลยอ่ะแต่ทีมเจมคือหน่อมอ่ะ
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
แค่นั้นอ่ะ กลางเจมเป็นแรด
まだわからない。
โดนอิกกี้เม็ดทองเหรอถ้าจำไม่ผิด เฮ้ยไม่ใช่คนละคนดูผิด sorry แต่เจอคนเดิม ทีมตัว
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられないの。
น่าเบื่อแล้ววะ ไม่ต้องรีบไปแท็กกลางก็ได้สำหรับเจมจะมองว่า Nakroth ต้องรีบฟาร์ม ให้จบไวอ่ะเพราะว่าตัวมันแท็กไวไม่ต้องรีบเลยนะ
弱者が次元の力をコントロールするなんてそもそも無理な話だ。
จบไวแก๊งไวจบแค่นั้นเอง ดูลิงอยู่ ไม่โผล่อะ ตรงกลางตายนะ
Ability 2 is not ready.
โอ้โหลิงกลับบ้าน
このエリアは俺が引き継ぐ。
Rally! Rally!
アレス、みんなやっちまえ。
สวยไอ้เจม assist 2ให้กูสักตัวไม่ได้อะ damage น่าไม่พออีกนะช็อตเมื่อกี้ไม่เป็นไรฉี่เกิดลิงก็ น่ะตาเนี้ยคือลิงต้องไม่ได้ฉายแสงนะเพราะฉี่เกิดเอาไป2 kill มาดูกันว่าทีมเราจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้มุยทำได้หรือเปล่า
俺の力にふさわしい。
ออก spear หรือว่าไอ้นี่ก็ได้ผมแต่เจมหน้าเจมจะออก spear นะ ออกโบเคนอาจจะโดนลิงทุบแต่ลิงถ้ามันไม่เกิดมันก็ทำอะไรยากนะ
行け、アレス。
เจมมี item ประมาณ3เซต3-4เซตนะผมแล้วก็พลังแฝงอีกเหมือนกัน
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからない。
ลิงไปบน
力がみなぎってくるのを感じる。
ลิงอยู่กลางนะเมื่อกี้ไม่เห็นนะเพื่อนระวังอิลูเมีย
An enemy has been defeated.
行け、アレス。
ลิงมันไปบนนี่ใช่ไหมอยู่ในแอลอะ ไปไหนวะ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
Happening. HP is low.
โอ้โหคาเฟ่ ถ้าไม่เจอไอ้นั่นก่อนนะ เจมว่ายังไงก็ได้คิวถ้าไม่เจอไอ้ตัวเมื่อกี้ เจอกาลีก่อนแต่จริงเจมสไลด์เข้าพุ่มหน้าก็น่าจะได้คิวนะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて。
You have defeated an enemy.
อันนี้เจมจะออก เรียกว่าแทงล้วนเลยก็ได้นะ เพราะเจมมองว่าโอมิอาร์มก็เป็นแทงมันได้เลือด
行け、アレス。
นาคอสเป็นตัวที่แก้ทางพวก fighter ดีนะ แบบตัวโยกช้าๆซึ่ง patch เนี้ยเจมมองไฟนาคอสเนี่ยเก่งเก่งจัด
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
これからこのエリアは俺が。行け、アレス。
ได้ เฮ้ยรอดเฉย
あの女一人、
จะอัพ2หรือ 1ก็ได้นะผมจะเจม <coughs> เน้นอัพไปที่2 ก่อนก็ได้
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
Your team has destroyed a tower.
อันนี้ก็อย่างที่เจมบอกไปแรงมันประมาณ 6-70 ดาวนะผมตัวเจม60 กว่า
俺の力にふさわしい。
ฉี่เกิดแล้วคือเล่นยากจริงๆเจมก็ไม่ชอบนะฉี่ถ้าเกิดแล้วแม่งแรงอึด ดูดเลือดเจาะเกาะ อ๋อว่าแล้วไม่ตีเบาติดบัฟไอเวน
俺の力にふさわしい。
An enemy has been defeated. Onslaught.
สองแล้ว
余裕だ。行け、アレス。どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
Has destroyed a tower.
เรียบร้อยได้2ปอมได้ 2
力がみなぎ
An ally has been defeated.
ปอม อันนี้เราก็ไม่ต้องฟาร์มเยอะก็ได้ครับผมไปเล่นป่ามันเลยก็ได้เพราะน่าจะนำค่อนข้างที่เยอะ
行け、アレス。
เก็บแค่ buff ใหญ่ครับผมแล้วก็ไปนัว เฮ้ยเฮียลิงเกินไปปะน่า
力がみなぎってくるように感じ。アレス、みんなやっちまえ。
อันติไม่โดนถ้าติโดนนะตายไวกว่านี้
Ultimate. Clear minions in Slayer Lane.
ป้อมบนวะ คาเฟ่จะตาย
Onslaught.
บ้านช่องไม่กลับบ้านช่องไม่กลับกูก็ไม่กลับ ลิงค่อนข้างที่จะระบาดนะผม ถ้าไม่แบนก็เจอทุกเกม ตัวมันปัญญาอ่อนนะเอาตรงๆนะยังไงมันก็เกิดอ่ะเพราะแพทนี้มันค่อนข้างที่จะ
行け、アレス。
ไอ้นี่หน่อย
これから、このエリアは俺が引き継ぐ。俺を倒したい。
กันไม่ได้นะ
Bloodbath.
まだまだだな。
Your team has destroyed a tower.
アレス。
Shut down.
อันนี้อยู่บนหมดโอเคเล่นกลางเลย
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
次元モンスターと俺たちの次 元の力の源は同じなの。
Your team has destroyed a tower.
まだわからない。
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
แทบไม่ต้องกลัวเลยนะสายเนี้ยอุ๊ย สายนี้คือแบบชิวอะเล่นแบบชิวอะเล่นแบบไม่ต้องกลัวแทบไม่ต้องกลัวเลย
アレス。
สติฟรี
Has destroyed a tower.
余裕だ。アレス。
อะไรลิงฮัลโหลกูให้มึงทุบจนหมดเลือดอะกูยังไม่ตายเลยมั้ง <laughs> เนี่ยเก่าอีกเจ็บโอ
Legendary!
アレス。
จีจี
Double kill! Double kill!
ให้เจมเล่นป่าในทีแรกก็จบ
An ally has been defeated.
เฮ้ยกูไม่ตายโอ้ย <laughs> กูถามจริงเจมจะไม่ตายได้ไงวะ เฮียโคตรถึกป้อมใหญ่ยิงไม่ตายเมื่อกี้เจมนึกว่ากูตายแล้วฮียอนไม่ยิงป้อมฆ่าแม่งเนี้ยในบ่ออะ เฮียสายนี้คือแบบเฟี้ยวอะ คือสายนี้ค่อนข้างดีเจมแนะนำนะผมถ้าเจอแบบว่าตัวล้วงเยอะๆนาคอสเป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีมากลิงอะเจอเซตนี้เข้าไปอะบอกเลยว่านิ่ม เลือดมันจะเยอะมากแล้วก็เกาะเยอะ ก็เรียบร้อยนะผมจบลงไปแล้วกับทางด้านนาคอสตบลิงโห damage มันค่อนข้างที่จะน้อยเพราะบาเจมเล็งไปที่ลิงตัวเดียวเราพยายามกดลิงอย่าให้ลิงเกิด ถ้ามันเกิดอะต่อให้เราออกของแท้งยังไงอะถ้ามันได้มูลามมันก็ทุบเราเข้าอยู่ดีมันจะทุบเราอยู่ที่ประมาณ 2,000 นิดๆซึ่งเลือดเราประมาณ10,000 นิดๆถ้ามันคี4ทีเราก็ตายอยู่ดีเราใช้การคุมกำเนิดและสายนี้ก็จะสู้แบบพวก fighter ที่เป็นแบบว่าป่าได้ด้วยครับผมก็ประมาณนี้สำหรับแก้ทางลิงนะเดี๋ยวเจมก็จะเล่นให้ดูแบบหลายๆ trick แล้วกันสำหรับแบบว่าแก้ทางตัวอื่นอย่างเช่นม้ามีคนบ่นว่าแบบพี่ม้า patch นี้มันโกงนาคอสเนี่ยสบายเลยแค่แดดข้ามขื่อไปข้ามขื่อมาเดี๋ยวรอชมคลิปแล้วกัน ก็ฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับนาคอสอาจจะลงเยอะหน่อยเพราะเจมตอนนี้เจมซุ่มเก็บนาคอสเม็ดส้มอยู่ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ